สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่อง Sor Meuang Chai ช่องที่2นะครับก็ในคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาสรุปชุด 2 ตัวล่างนะครับให้กับสมาชิกได้รับชมกันนะครับก็ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกด้วยนะครับก็ สูตรนะครับส่วนใหญ่นะครับก็ หลุดนะครับสูตรที่เข้าก็มีไม่กี่สูตรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปเลยนะครับ ชุดสูตรนี้นะครับแอดก็ เป็นหลัก10นะครับ เป็นหลัก10ล่างนะ6 4งวดต่อไปนะครับหลัก10ล่างก็จะมี5 7 8 9นะครับ5 7 8 9ก็ สำหรับหลัก10นะครับก็สวยทั้ง4ตัวนะครับถ้า จะนำไป ประกบ สูตรนี้นะครับแอดลงนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ แต่มันเยอะนะครับมัน6ตัวนะครับวันนี้ก็จะมี4 5 6 7 8 9นะครับเลขเรียงนะครับ6ตัว ก็ไม่มี3ไม่มี2นะครับหลักหน่วยนะครับถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับ2กับ3ไม่มีนะครับหลักหน่วยล่าง หลัก10ก็ สูตรนี้ไม่มีนะครับ2กับ3มี7 8 9 5 7 8 9นะครับ ก็สูตรนี้นะครับที่ เป็นสูตรเดินดีอยู่นะครับ4ตัวนะครับ0923นะครับวันนี้งวดที่ผ่านมา1034ก็มาที่4นะครับ64แต่สำหรับสูตรนี้นะครับก็ไม่ได้ปักหลักนะครับ10หน่วยนะครับ ก็มาได้ทั้ง10และหน่วยนะครับก็มี0923นะครับถ้า ในช่องหลักนะครับ หลัก10 2สูตรนี้นะครับ901 902 145 902 145นะครับสูตรนี้ชนกันที่5กับ9นะครับหลัก10 สูตรนี้นะครับ3ตัวนะครับ 2สูตรชนนะครับ แต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าจะเดินต่อไหมนะครับในงวดต่อไปนะครับ ก็มีงวดที่ไม่ชนนะครับ ก็ จับชนแล้วไม่ชนนะครับก็นำมาประกบเลยนะครับก็จะได้16นะครับ16ชุดนะครับ งวดนี้นะครับชน7กับ8นะครับถ้ามานะครับถ้ามา7กับ8ก็ เมื่อกี้หลัก10ชนที่5กับ9นะครับ ชนที่5กับ9ก็จะได้57 58 97 98นะครับ57 58 97 98นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็มี76 96 97นะครับ94 87 84นะครับถ้าเอา ตัวที่ชนนะครับ2ตัว ถ้าเอาตัวชน2ตัวนี้นะครับจากสูตรนี้ ชนที่7กับ8นะครับชนที่7กับ8ก็จะมี97นะครับ หลัก10ชนที่5กับ9นะครับ2สูตรเมื่อสักครู่7ไม่อยู่ในหลัก10นะครับอยู่นะครับ7มีในหลัก10แต่ ไม่ชนนะครับ เฉพาะ2สูตรเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมี97นะครับตัวเดียวนะครับ ก็เลือกยากนะครับก็ดูสูตรที่สถิติมันเดินดีนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวมา1ตัว นะครับ6 7 4นะครับชอบตัวไหนนะครับ ตัวที่ชนเยอะสุดนะครับก็จะเป็น7นะครับ ก็มาดูสูตรนี้นะครับที่ แอดใช้สูตร4ตัวนะครับ4ตัวมาตัวนะครับ0 9 2 3งวดที่ผ่านมาก็1034นะครับ4ตัวนี้นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ ก็นำมาจับนะครับ6กับ7มา1ตัวนะครับจากสูตร อีกสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่ง2ตัวเมื่อสักครู่นะครับก็7กับ8นะครับ ที่จับชน2สูตร สองสูตรนี้นะครับ7กับ8นะครับก็เพิ่ม8เข้าไปนะครับ ซึ่ง8ไม่มีใน4ตัวนี้นะครับก็นำตัวที่ มีในสูตรนะครับมาจับกับสูตรนี้นะครับถ้าไม่ชนกับในสูตรนี้นะครับ ก็จะมี8 8 0นะครับ8 9นะครับ8 2นะครับ8 3นะครับ ก็10หน่วยนะครับ มีในสูตรนี้นะครับสูตรเด่น หรือสูตรนี้จะเป็น9ที่มานะครับก็ไม่แน่นะครับ แต้มรวม2ตัวล่างนะครับแต้มเด่นแต้มชนนะครับก็อยู่ที่1กับ8ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าในชุดตัวรองนะครับแต้ม0นะครับ แต้ม1แต้ม8แต้ม3แต้ม2แต้ม5แอดเขียนใหม่ดีกว่านะครับ ใช้สูตร4ตัวมาตัวสูตรหลักนะครับสูตรที่ เดินดีอยู่นะครับก็คือ0923นะครับ0นะครับ9 2 3 0 0แต้ม1ก็01นะครับ แต้ม8ก็จะเป็น08นะครับได้นะครับ ก็วิเคราะห์แล้วก็ตัดจากตัวเด่นไปด้วยเลยนะครับอย่าง01นะครับก็เข้า แต้ม1นะครับแต่แอดก็ไม่เอานะครับเพราะ1ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีในสูตรนะครับ แต่สำหรับ หวยสัญจรนะครับ ก็ไม่ต้องดูสูตรเยอะก็ได้นะครับสัญจร นะครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นะครับ แถวหน้านะครับ0 9 2 3นะครับคือตัวเด่นจากสูตร4ตัวมาตัวนะครับ0ก็มี08 0 03 03ได้นะครับ แต้ม2ก็02 05นะครับ07ก็ตัวที่เด่นก็จะเป็น07นะครับในชุด แถวที่มี0นะครับ07กับ08 ต่อไปนะครับ9นะครับชุดที่ มี9แต้ม1นะครับก็จะเป็น92 29นะครับ92นะครับแต้ม1แต้ม8นะครับ99แต้ม3นะครับ94แต้ม2นะครับ93แต้ม5นะครับ96 92นะครับ นะครับก็มี97 98ด้วยนะครับ2นะครับก็จะมี29นะครับ เต็ม1ต่อไปเต็ม8นะครับก็เป็น26แต้ม3 21นะครับ แต้ม2จะเป็น20แต้ม5นะครับ23ต่อไป3แต้ม1นะครับก็จะเป็น38 3แต้ม8 35นะครับ30 39และ32นะครับก็ครบทั้งหมดนะครับ ก็จะมี38นะครับในส่วนของ ตัวชนเมื่อสักครู่นะครับ78นะครับ78ก็ จับกับชุดนี้นะครับก็จะได้2 4 6 8 8ชุดนะครับ มี70นะครับแถวนี้นะครับ2แถว ก็ ชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้นนะครับลองดูนะครับ เด่นตัวชนนะครับตัวชน 78ตัวชน78นะครับก็จะมี07นะครับ97 27 37 8ก็จะมี08 98 28และ38ก็07นะครับเข้าแต้ม ไม่เข้าแต้มนะครับ07 92นะครับเข้าแต้ม แต่ไม่ชนไม่มีตัวชนนะครับ78นะครับ2992นะครับ38นะครับ นะครับก็78นะครับเข้าแต้ม5ด้วยนะครับ87นะครับ ชุดตัวชนนะครับตัวชน78 97 98นะครับ นะครับใครชอบ9ก็97 98นะครับ ใครชอบตัวอื่นก็ลองเลือกดูนะครับ38นี้เข้าแต้ม1นะครับ ก็08นะครับ38ถ้าเป็น8 98ก็ตัวรองไปนะครับถ้าเป็น7ก็97 07 ก็ชุดนี้นะครับ ที่ ใช้ตัวชน7กับ8นะครับมาจับนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็มี8ชุดนะครับ ก็ชุดเต็มนะครับ หรือใครจะดูในชุดนี้นะครับชอบชุดนี้ก็ได้นะครับ ชุดนี้ก็2 4 6 8 10 12 ชุดนะครับสำหรับ สมาชิกที่ติดตามทางช่องหลักอยู่นะครับก็น่าจะเห็นแล้วนะครับชุดนี้ที่แอดลงไว้ให้แล้วนะครับ จะเดินต่อหรือไม่แอดก็ไม่ทราบนะครับ ก็7 8 9นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตัวเด่นในงวดนี้นะครับ ถ้าหลุดจาก7 8 9นะครับก็5 2 5 3นะครับสวยอยู่นะครับ ชุดนี้นะครับชุด07นะครับ ถึงจะไม่เข้าแต้มนะครับแต่แอดก็ในส่วนตัวนะครับ ในส่วนตัวแอดก็ เอานะครับชุดนี้ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ2ตัวล่างนะครับหรือใครชอบชุดนี้นะครับก็ ลองเลือกดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับแอดก็มีเวลาน้อยนะครับช่วงนี้ก็ต้อง อ่านหนังสือนะครับเตรียมสอบนะครับ ก็อ่านหนังสือด้วยนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ ก็ วัดดวงนะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับใครจะแคปไว้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่ยังติดตามรับชมอยู่นะครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สรุป 3 ตัวบนนะครับ ก็สวัสดีครับผม